ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MAXCOSS อีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะหาเงินเข้า TrueMoney Wallet กันอีกแล้วนะครับผมนะก็แอปที่เราจะหาเงินกันวันนี้นะครับผมนะเป็นแอปให้เรานะครับผมนะเล่นเกมนะครับผมนะในแอปนะครับแล้วก็สามารถนำเหรียญในเกมนะครับมาแลกเป็นเงินสดกันได้ฟรีๆกันเลยนะครับผมนะโอเคนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถกดได้เข้ามาที่ Google Play Store นะครับผมนะแล้วก็พิมพ์คำว่า บล็อกนะครับ บล็อก พิมพ์ว่าบล็อก E S Cap นะครับผมนะแอป Cap แอปนี้เลยนะครับผมนะใครที่หาไม่เจอหรือว่าขี้เกียจเข้ามาค้นหานะครับสามารถกดได้ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมนะเมื่อเพื่อนกดลิงก์นะครับผมนะเพื่อนๆก็สามารถกดเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดนี้ได้เลยนะผมนะเมื่อเพื่อนกดเข้ามาแล้วนะผมนะให้เพื่อนกดดาวน์โหลดได้เลยนะผมนะแอปนี้ก็เป็นแอปให้เราเล่นเกมสนุกๆนะครับผมนะแล้วเราก็สามารถแลกเงินสดกันได้ด้วยนะครับผมนะเข้า TrueMoney Wallet ได้แบบฟรีๆกันเลยนะผมนะโอเคนะครับเมื่อเพื่อนดาวน์โหลดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ให้เพื่อนๆนะครับกดเล่นได้เลยนะผมนะนี่ แอปนี้ก็เป็นแอปให้เราเล่นเกมได้ฟรีๆนะผมนะขั้นแรกก็ให้เรากดตรงนี้นะผมนะนี่ตรงนี้กดได้เลยนะครับ เมื่อเรากดมาแล้วนะมันก็จะมีให้เราล็อกอิน2ทางก็คือ Facebook แล้วก็ Google Play Store นะผมนะFacebook แล้วก็ Google นะผมนะให้เพื่อนๆล็อกอินทาง Google นะครับผมนะนี่กดทาง Google ได้เลยนะครับ นี่เราก็กดล็อกอินมาแล้วนะครับ เมื่อเรากดล็อกอินมาแล้วนะผมนะมันก็จะมีให้เรา เล่นเกมต่างๆในแอปนี้นะผมนะนี่ ขั้นตอนแรกนะผมนะให้เพื่อนๆกดเข้ามาตรงนี้นะผมนะนี่ตรงนี้ ใครที่เข้ามาเล่นใหม่มันจะมีให้เราใส่โค้ดตรงนี้นะผมนะให้เพื่อนใส่โค้ดได้เลยนะครับ โค้ดตรงนี้ครับนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดให้นะให้เพื่อนใส่โค้ดตามนี้ได้เลยนะเมื่อเพื่อนใส่โค้ดเพื่อนก็จะรับฟรีๆนะ500เหรียญนะผมนะ ก็จะได้รับฟรีๆเลย500เหรียญแล้วก็เอามาแลกกันนะครับผมนะ <coughs> ก็แอปนี้ก็สามารถหาเหรียญได้จากอะไรได้มากนะครับนะก็คือเราสามารถกดตรงนี้นะเพื่อหาเหรียญได้นะครับผมนะนี่ตรงนี้ ให้เรากดดูวิดีโอนะครับผมนะเราก็ได้รับเหรียญฟรีๆนะครับ20เหรียญเราก็สามารถกดเข้ามารับได้ทุกวันเลยนะผมนะเราก็ได้รับเหรียญฟรีๆเลยนะครับ ก็รอดูโฆษณาให้มันจบนะผมนะ แอปนี้ก็หาเงินได้ง่ายนะผมนะแล้วก็หาได้ฟรีด้วยนะครับผมนะ โอเคก็รอดูวิดีโอไปนะครับ มันก็อาจจะมีโฆษณาขึ้นเยอะนิดหน่อยแล้วก็คอยปิดนะครับ นี่เมื่อเราดูเสร็จเราก็ได้รับเหรียญเพิ่มเห็นไหมนี่ตอนนี้เรามี624เหรียญแล้วนะผมนะ แล้วเราสามารถกด spin ตรงนี้ได้นะครับนี่ตรงนี้เรากดมานะครับแล้วเราก็กด spin ดูนะครับนี่กดดูวิดีโอไปนะครับ ดูวิดีโอ3วินาทีนะผมนะเพื่อกด spin ได้ฟรี1ครั้งนะผมนะนี่เราก็คอยดูวิดีโอไปนะครับ การดูโฆษณาในแอปนี้นะผมนะมันก็จะแปลเป็นเงินสดให้เรานะผมนะเพราะว่าแอปนี้มันได้เงินจากการดูโฆษณานั่นเองนะครับนะแล้วเราก็เก็บเหรียญแล้วก็แลกเป็นเงินสดกันนะครับผมนะ โอเค ก็รอดูนะครับผมนะ มาดูกันว่าเราจะปั่น สปินนะครับได้เงินได้เหรียญกันได้สักกี่เท่าไหร่นะครับผมนะมาดูกัน นี่เราก็จะหมุนสปินแล้วนะครับ นี่มาดูกันว่าเราจะได้เหรียญเท่าไหร่นะครับ นี่ได้80เหรียญนะผมนะนี่ เราได้80เหรียญแล้วถ้าเราอยากจะหมุนอีกเราสามารถดูวิดีโอได้ถึง9ครั้งกันเลยนะครับเราสามารถหมุนสปินตรงนี้นะครับได้10ครั้งต่อวันนะครับแต่ว่าเราต้องกดดูวิดีโอตรงนี้นะครับผมนะเราก็จะได้รับเหรียญฟรีๆเลยนะครับ นะครับผมนะโอเค อันนี้ก็จบไปนะครับ ก็มีโฆษณาขึ้นอีกแล้วนะครับนะเราก็คอยปิดไปนะครับ แล้วเราก็มีตรงนี้ด้วยนะครับในตรงนี้เรากดมานะครับ เราสามารถขูดได้นะครับ เมื่อขูดได้เราก็ได้รับเหรียญฟรีๆนะครับ139เหรียญนะครับนะถ้าใครอยากรับก็กดวิดีโอเนาะแต่ผมจะไม่รับแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะเสียเวลานะครับท่านผู้ชมนะครับ เราก็กด Give Free Up ไปเลยนะครับ นี่แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับนะนี่เราสามารถกดมาได้แล้วเราสามารถกด start ได้ด้วยนะครับนี่กด start เพื่อเก็บเหรียญเงินนั่นเองนะครับนี่เลยเราสามารถกดเก็บเหรียญได้ นี่กดได้เลยนะครับเก็บเหรียญนะครับ นี่เราก็ได้รับ117เหรียญแล้วนะครับนะใครอยากจะรับก็กด WO ไปนะครับนะนี่กด WO ตรงนี้ไปนะครับ ก็สำหรับแอปนี้ก็สามารถหาเงินได้อีกวิธีหนึ่งก็คือการกดตรงนี้นะครับนะตรงนี้นะครับกดมา เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ วิธีการรับเงินนะครับ เราเล่นง่ายๆนะครับ ก็เราก็เลื่อนตรงนี้ไปนะครับ นี่เราก็ได้รับของขวัญนะครับ ของขวัญก็จะได้อะไร เราก็มาลองมาดูวิดีโอกันนะครับ ของขวัญตรงนี้ก็ได้รับเป็นเหรียญนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะได้เหรียญกันเท่าไหร่นะครับผมนะโอเค ลองมากันดูกันเลยนะครับ แอปนี้ก็เล่นง่ายๆนะผมนะแล้วก็ได้เงินจริงด้วยนะครับนี่เราก็ได้รับเหรียญมา142เหรียญนะครับ ในการเล่นแอปนี้ก็คือเราให้เลื่อนไอ้ตรงแดงๆเนี่ยมาให้ขวามือสุดนะครับเลื่อนมาให้ขวามือสุดเราก็ได้รับเหรียญเยอะมากนะครับ 1,000 เหรียญเลยทีเดียวเรากดดูวิดีโอไปนะครับ เหรียญตรงนี้นะครับสำคัญมากนะครับผมนะให้เพื่อนเล่นแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผมนะเพื่อนๆก็จะได้รับ เหรียญไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็มาแลกเป็นเงินสดกันได้ฟรีๆกันเลยนะครับ โอเคนะครับเราก็ คอย เล่นไปนะครับนะ ก็สำหรับแอปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะให้เราเล่นเกมต่างๆแล้วก็เก็บเหรียญแล้วก็มาแลกเป็นเงินสดนะครับ ส่วนวิธีแลกเป็นเงินสดเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งกันแล้วนะครับผมนะว่ามันแลกเป็นเงินสดกันได้ยังไงนะครับนี่ เราก็ได้รับมา 1,000 เหรียญแล้วนะครับนะนี่ตอนนี้เราก็มี 1,900 เหรียญครับ วิธีการเล่นก็เล่นง่ายๆครับเราก็ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็เลื่อนให้สีแดงมาอยู่ที่ขวาสุดนะครับเราก็จะ ได้ผ่านภารกิจนะครับ นี่เราก็ผ่านมาเรื่อยๆเลยนะครับ ไอ้หลอดตรงนี้ก็จะได้เป็น ของรางวัลด้วยนะครับผมนะ นี่เราก็ได้รับเหรียญเพิ่มอีกแล้วนะครับ นี่เราก็ได้รับหีบแล้วนะครับหีบตรงนี้ได้เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูวิดีโอกันนะครับว่าเรามาดูกันว่าเราจะได้รับเป็น ของรางวัลอะไรนะครับผมนะ ก็แอปนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับแต่ว่าโฆษณาอาจจะเยอะนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆก็คอยปิดข้ามไปนะครับผมนะโฆษณาอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะครับผมนะ ก็คอยปิดไปได้เลยนะครับนี่ก็เลย6วิแล้วนะครับ ก็ไวมากนะครับผมนะ นี่ก็ปิดได้เลยนะครับ นี่เราก็ได้รับเหรียญเพิ่มมาเป็น122เหรียญนะครับผมนะนี่สำหรับการหาเหรียญก็ประมาณนี้เนาะเราก็ออกไปเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะแลกเงินนะผมนะก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนแลกเงินนั่นเองนะครับสมมุติเรามีเหรียญเยอะแล้วนะมากพอแล้วนะเราก็กดตรงนี้นะครับผมนะนี่ตรงนี้ กดตรงนี้มานะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้เราแลกเหรียญนะครับผมนะก็ใช้ 108,000 เหรียญนะครับผมนะก็จะแลกได้3ดอลลาร์นะครับก็คือ150 บาทนะครับผมนะ เราสามารถเอาเหรียญนะครับมาแลกเป็นเงินสดกันได้เลยครับฟรีๆเลยครับตรงนี้ นะครับเราก็มาแลกกันนะครับผมนะ เราก็ได้รับเหรียญได้รับเงินฟรีๆนะครับเรากดแลกนะครับถ้าเรามีเหรียญครบนะครับเราก็กดแลกเป็นเงิน PayPal นะครับผมนะเงิน PayPal ตรงนี้นะครับผมนะมีคนรับซื้อเป็นเงินเข้า TrueMoney Wallet ฟรีๆนะครับผมนะเราก็สามารถนำเงิน PayPal ตรงนี้นะครับไปขายกับคนที่รับซื้อได้นะครับผมนะเราก็จะได้รับเหรียญนะครับได้รับเงินนะครับเข้า TrueMoney Wallet ได้นะครับผมนะโอเคก็สำหรับ แอปนี้ก็มีมาประมาณนี้นะผมนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดตรงนี้นะครับเพื่อใส่รหัสเชิญเพื่อนนะครับเมื่อเพื่อนๆใส่นะครับเพื่อนๆจะ ได้รับฟรีๆนะครับ500เหรียญนะผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะผมนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะผมนะสวัสดีครับ